พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่วงของพันไม้หายากใกล้สูญพันธุ์มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักเป็นประจำเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เราขอนำเสนอต้นไม้ที่คุณเห็นแล้วต้องตกหลุมรักกันเลยทีเดียวครับมีชื่อว่าเทียนนกแก้วเป็นพืชที่อยู่ในกลุ่มของวงเทียนดอกครับไม้เฉพาะถิ่นและจัดเป็นพืชหายากปัจจุบันน้องอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์กันแล้วนะครับความพิเศษของเทียนนกแก้วคือน้องจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับนกแก้วเมื่อมองจากด้านข้างจึงเป็นที่มาของชื่อภาษาไทยว่าเทียนนกแก้วนั่นเองครับหากนักท่องเที่ยวท่านใดที่ได้มีโอกาสเจอเทียนนกแก้วในพื้นที่จริงนะครับเรามาช่วยกันอนุรักษ์ไม่ทำลายและไม่เก็บเมล็ดกลับมาปลูกกันนะครับเพราะเทียนนกแก้วเป็นไม้เมืองหนาวมีลักษณะการกระจายพันธุ์เฉพาะถิ่นในพื้นที่สูงจึงไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในเมืองอย่างแน่นอนครับปัจจุบันองค์การสวนพฤกษศาสตร์ได้มีการอนุรักษ์นอกถิ่นกำเนิดเพื่อเพิ่มจำนวนประชากรของต้นเทียนนกแก้วให้ได้มากที่สุดครับเพื่อนำกลับไปคืนถิ่นตามพื้นที่กำเนิดเดิมของเขาเพื่อให้ต้นไม้ชนิดนี้ได้อยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไปครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมพันไม้ดีๆกับเราในตอนต่อไปได้นะครับ